ตอนที่ 417 เริ่มต้นการต่อสู้ครั้งที่สองกับเผ่าละทิ้งอมตะ หวังหลินยิ้มตอบคำถามหญิงชราข้าเซิ่งหนิว สีหน้าหญิงชราเปลี่ยนไปนางมองหวังหลินและเอ่ยขึ้น สังหารหลี่หยวนเฟิงแห่งเฉวยยี่และบรรพชนเผ่ามารยักษ์ตอนที่ตัวเองอยู่ขั้นตัดวิญญาณ วันนี้ข้าไม่อาจสังหารเจ้าได้แน่นอนแล้ว นางถอนหายใจแม้นางจะเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายและสามารถสังหารหวังหลินได้ง่ายๆ นางไม่มีโอกาสทำเช่นนั้นต่อหน้าตุ้นเทียน หลังมองชายชราด้านข้างนางถอนหายใจอีกครั้งในใจ ชายชราผ้าคลุมม่วงด้านข้างหญิงชราพลันใบหน้ามืดมัวเขาเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น เขารู้ว่าตัวเองสามารถสังหารหลี่หยวนเฟิงได้ด้วยไม่มีคำถามใด แต่กับการต่อสู้กับบรรพชนเผ่ามารยักษ์นั้นมันยากมากที่จะเอาชนะได้ แต่ว่ากับเด็กหนุ่มเบื้องหน้าเขาสามารถสังหารได้ทั้งคู่นั้น แม้ว่าหวังหลินจะยังไม่ใช่เซียนขั้นแปลงวิญญาณ แต่เขารู้ตัวว่าเห็นหวังหลินเป็นคนระดับขั้นบ่มเพาะเดียวกัน ตุ้นเทียนหัวเราะเขาพึงพอใจอย่างมากกับท่าทีของหวังหลิน คนของสำนักหลอมวิญญาณควรจะเป็นเช่นนี้ ตุ้นเทียนเอ่ยขึ้น อย่าเสียเวลาอีกเลยตามกฎแล้วส่งหินหยกของพวกเจ้ามาครึ่งหนึ่ง หญิงชราครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นมองไปทางตุ้นเทียนก่อนที่สายตานางจะส่องสว่างและเอ่ยขึ้น ข้าสามารถยกหินหยกสวรรค์ให้ได้ครึ่งหนึ่งแต่การสู้รบกับเผ่าละทิ้งอมตะในมือแล้ว หากสำนักแมลงปีศาจของข้าตกอยู่ในอันตราย เจ้าต้องช่วยเราสักครั้ง ตุ้นเทียนมองหญิงชราและเอ่ยขึ้น นั่นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าให้หินหยกสวรรค์ข้ามากแค่ไหน หญิงชรายิ้มอย่างขมขื่นนางนำกระเป๋าออกมาและโยนไปที่ตุ้นเทียนโดยไม่หันไปมอง นี่น่าจะทำให้เจ้าพึงพอใจ ตุ้นเทียนรับกระเป๋าหลังตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณ ใบหน้าจึงแปรเปลี่ยนประหลาดใจเขามองหญิงชราและเอ่ยขึ้น คนของสำนักแมลงปีศาจเป็นพวกร่ำรวยจริงๆ อาจารย์ของข้าเอาจากพวกเจ้าไปมากแต่เจ้ายังเหลือมากมายขนาดนี้ พวกเจ้าใช้วิธีไหนรวบรวมมาได้กัน หญิงชราเอ่ยขึ้น เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้จดจำข้อตกลงของเราไว้ให้ดี สิ้นคำนางเหาะเหินออกไปไกล ชายชราผ้าคลุมม่วงมองหวังหลินอีกครั้งก่อนจะกุมมือให้และจากไป ด้วยเหตุนี้ตุ้นเทียนจึงพาหวังหลินเดินทางผ่านแคว้นพิลูและขโมยหินหยกสวรรค์มาจำนวนมาก ระหว่างทางหวังหลินจึงได้เห็นว่าตุ้นเทียนความจริงแล้วเกรี้ยวกราดแค่ไหน ตุ้นเทียนเพียงนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาและเรียกร้องหินหยกสวรรค์ หากพวกเขาไม่ให้ก็จะปลดปล่อยดวงวิญญาณและใช้เวลาเล็กน้อยนั้นทิ้งความก่อกวนกับสำนักเอาไว้ เรื่องอื้อฉาวของสำนักหลอมวิญญาณเป็นที่รู้จักกันดี อีกสองสำนักในแคว้นพิลูต่างก็โกรธเกรี้ยวเช่นกันแต่เมื่อสำนักหลอมวิญญาณทำเรื่องเช่นนี้มาตลอด พวกเขาจึงส่งหินหยกสวรรค์ให้แต่โดยดี ตุ้นเทียนปรบกระเป๋าและยิ้มไปที่หวังหลิน เห็นเรื่องทั้งหมดนี้หรือยังนี่คือวิธีการลงมือของสำนักหลอมวิญญาณมาหลายหมื่นปี ตอนที่เจ้าเป็นเจ้าของธงวิญญาณ1 ล้านดวง เจ้าต้องทำเช่นเดียวกันไม่เช่นนั้นเจ้าจะลากชื่อของสำนักหลอมวิญญาณลง แม้ว่าร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความตายหวังพลินสามารถสัมผัสความโล่งอกในใจของตุ้นเทียนได้ นานมาแล้วบรรพชนคนหนึ่งของสำนักหลอมวิญญาณต้องการบรรลุขั้นเทวะ จำนวนหินหยกสวรรค์ที่จำเป็นมีมากกว่าที่เจ้าต้องการหลายเท่า ที่สุดแล้วหลังจากกวาดล้างไปทั้งดาวเคราะห์เขาได้เข้าไปในแคว้นซูซาคุ เพียงธงวิญญาณ1 ล้านดวงแม้แต่เซียนขั้นเทวะยังไม่กล้าลงมือต่อต้านโดยไม่ระมัดระวังทำให้เขาสามารถใช้กำลังบังคับเอาหินหยกสวรรค์มาได้ หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นเขารู้สึกว่าเซียนขั้นเทวะเมื่อตอนนั้นต้องปวดหัวแน่ๆการให้หินหยกไปทำให้รู้สึกเหมือนยกเงินให้คนอื่นฟรีๆหลังจากนั้นผู้ครองธงวิญญาณ1 ล้านดวงทุกรุ่นจะเป็นคนเผด็จการหวังหลินลอบคิดข้าคิดว่าข้าเห็นสำนักหลอมวิญญาณออกจากแคว้นระดับ5มาเป็นสำนักเดียวในตอนนี้ได้อย่างไรทว่าบรรพชนผู้นั้นล้มเหลวและยังตายในตอนจบความจริงข้าไม่ยอมรับการกระทำของเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซียนขั้นเทวะเสียดีกว่าเว้นแต่ว่าจะจำเป็นจริงๆทำแบบสิ่งที่เรากำลังทำในตอนนี้เสียดีกว่าด้วยธงวิญญาณเราสามารถเดินทางผ่านแคว้นระดับ5และขโมยจากสำนักไหนก็ได้ที่เราพบเจอแม้จะเจอเซียนแข็งแกร่งจากเผ่าละทิ้งอมตะก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาหวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นอีกครั้งความเผด็จการของตุ้นเทียนไม่ได้ถูกจำกัดแค่ในแคว้นพิลูความจริงตุ้นเทียนยังคงสงวนท่าทีไว้ในแคว้นพิลูอีกทั้งสำนักบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่ได้ผลักไสไล่ส่งจนเกินไปนักทว่าตอนที่พวกเขาออกมาจากแคว้นพิลูในที่สุดหวังหลินก็เห็นความเผด็จการของตุ้นเทียนของจริงในเวลา3 เดือนตุ้นเทียนพาหวังหลินเดินทางข้ามผ่านแคว้นระดับ5ไป4แห่งตอนที่พวกเขาจากมามันเหมือนกับฝูงตั๊กแตนปาทังก้า แม้กระทั่งตระกูลเซียนบางแห่งยังได้รับผลกระทบและต้องส่งหินหยกสวรรค์ที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นให้ ส่วนสำนักแล้วตุ้นเทียนไม่ได้พูดอะไรเลยก่อนจะนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาดวงวิญญาณปกคลุมทั้งสำนักและมีวิญญาณเซียนขั้นแปลงวิญญาณออกมามากกว่า10 ดวงสิ่งนี้ไม่ใช่การโจมตีที่สำนักใดๆในแคว้นระดับ5สามารถต่อต้านได้ ตุ้นเทียนเก็บรวบรวมหินหยกสวรรค์มาจำนวนมากและเก็บไว้ในกระเป๋าในแคว้นเซียนระดับ5แห่งที่4ในที่สุดตุ้นเทียนได้ไปกระตุ้นเหล่าเซียนในท้องที่เซียนขั้นแปลงวิญญาณ4คนรวมหัวกันโจมตีตุ้นเทียนคราวนี้ในที่สุดหวังหลินจึงตระหนักถึงความแข็งแกร่งของธงวิญญาณ1 ล้านดวงได้ หวังหลินแม้กระทั่งไม่มีเวลาตอบสนองก่อนที่ทั้ง4คนจะถูกสวนกลับ เป็นเพราะว่าตุ้นเทียนไม่ต้องการสังหารใครเลย ไม่เช่นนั้น1ใน4คนนี้คงต้องกลายเป็นวิญญาณหลักของธงวิญญาณไปแล้ว ตุ้นเทียนใช้ความเผด็จการของตัวเองลงมือในช่วงชีวิตที่เหลือ2 ปี หวังหลินจึงต้องนำหมวกฟางออกมาและใช้มันปกคลุมภาพลักษณ์ของตัวเองไว้เพื่อป้องกันสำนักทั้งหมดที่พวกเขาขโมยมาจะค้นหาตัวหวังหลินในอนาคตแคว้นระดับ5ทั้ง4แห่ง13สำนักและตระกูลเซียนมากกว่า100ตระกูล นับรวมกับในพิลูแล้วนั่นเป็นจำนวนทั้งหมด16สำนัก ในเวลา3เดือนตุ้นเทียนขโมยหินหยกสวรรค์มาจำนวนมากวันนี้ในที่สุดตุ้นเทียนก็หยุดลง ตุ้นเทียนเอ่ยกับหวังหลินด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดหินหยกสวรรค์มากมายเหล่านี้ควรจะเพียงพอให้เจ้าบรรลุขั้นแปลงวิญญาณ อาจจะมีเหลืออีกบ้างในอนาคตหากเจ้าต้องการยกระดับบ่มเพาะเจ้าจะต้องไปหาด้วยตัวเองและจำไว้ว่าในโลกแห่งเซียนโดยเฉพาะเหล่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณมีทางเดียวที่จะได้หินหยกสวรรค์มาคือการขโมยไม่ว่าเจ้าจะส่งศิษย์ไปดินแดนสวรรค์มากเท่าไหร่เจ้าจะไม่ได้มันมามากพอหวังหลินพยักหน้าเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการขโมยแต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีของตุ้นเทียนเขาเชื่อว่าควรจะเอาไปหมดเลยไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องขโมยบางทีกระบวนการคงยากยิ่งกว่ามากแต่จำนวนหินหยกสวรรค์ในการครอบครองน่าจะมีมากกว่า2เท่าที่พวกเขามีตอนนี้หลังได้รับหินหยกสวรรค์เพียงพอตุ้นเทียนพาหวังหลินกลับไปสำนักหลอมวิญญาณอย่างเร่งรีบ เขาไปปกป้องหวังหลินเพื่อให้สามารถทะลวงผ่านขั้นแปลงวิญญาณได้อย่างปลอดภัยตุ้นเทียนถอนหายใจและเอ่ยขึ้นดาวเคราะห์ซูซาคุเล็กเกินไป ตอนที่ข้ายังหนุ่มข้าออกจากดาวเคราะห์ครั้งแรกและไปที่เทียนหยุนดาวเคราะห์นั้นขนาดใหญ่มากกว่าซูซาคุถึง10เท่ามีสำนักจำนวนมากและมีหินหยกสวรรค์มากมายเป็นธรรมดาหากไม่ใช่ว่าข้าไม่แข็งแกร่งเพียงพอข้าคงรู้สึกดีที่ขโมยมาจากสำนักที่นั่น กล่าวได้ว่าในเหล่าพันธมิตรเซียนนั้น มีแคว้นระดับ6หลายแห่งที่ทำการบุกขโมยมาจากดาวเคราะห์เซียนดวงอื่นดาวเคราะห์เทียนหยุนดวงตาหวังหลินสว่างวาบตุ้นเทียนกล่าวเทียนหยุนจือบนดาวเคราะห์เทียนหยุนมีระดับบ่มเพาะสูงมาก กล่าวได้ว่าเขาถึงกับมีที่นั่งในสมาพันธ์เซียนนั่นไม่ใช่สิ่งที่จูเซโวจือตัวเล็กๆสามารถเทียบได้ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยขณะที่กำลังจะเอ่ยถามต่อใบหน้าตุ้นเทียนเปลี่ยนไปและมองออกไปไกล หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและหันศีรษะเข้าหาสายหมอกกำลังเข้ามาใกล้จากเส้นขอบฟ้าและกลืนกินก้อนเมฆระหว่างทาง สายหมอกสีดำขนาดใหญ่จนไม่สามารถเห็นจุดสิ้นสุดของมันได้ กลิ่นอายพลังรอยสักอันแข็งแกร่งกระจายออกมาอย่างช้าๆ เผ่าละทิ้งอมตะดวงตาตุ้นเทียนสว่างขึ้นระหว่างเวลาที่อยู่ด้วยกันหวังหลินพูดคุยกับตุ้นเทียนและเรียนรู้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเผ่าละทิ้งอมตะรวบรวมผู้คนจำนวนมากเข้าโจมตีบนทวีปซูซาคุ เหล่าเซียนนับไม่ถ้วนตายไประหว่างการต่อสู้ครั้งนั้นชาแมนจากเผ่าละทิ้งอมตะซึ่งมีพลังอำนาจเทียบเท่าเซียนขั้นเทวะ ได้ต่อสู้กับจูเซโวจือและเซียนขั้นเทวะอีก2คนการต่อสู้ครั้งนี้เมื่อ3ปีก่อนและจากนั้นเผ่าละทิ้งอมตะก็ล่าถอยพวกเขายึดครองแคว้นระดับ3และเริ่มการต่อสู้กับแคว้นซูซาคุอย่างช้าๆในการประลองนี้มี2คนที่โดดเด่นเหนือคนอื่นๆนั่นก็คือหลิวเหมยและเฉียนเฟิงด้วยความน่ารักโดยไม่มีใครเทียบได้หลิวเหมยจึงถูกสายตาเซียนชายหนุ่มทุกคนจับจ้อง ระดับบ่มเพาะของนางยังสูงด้วยเช่นกันนางเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางซึ่งทำให้นางได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ขณะที่นางปรากฏตัวนางข่มชื่อเสียงของผีเสื้อสีชาติไว้ได้อย่างสิ้นเชิงและกลายเป็นธิดาสวรรค์คนใหม่ดูเหมือนไม่มีใครให้ความสนใจผีเสื้อสีชาติอีกเลยสิ่งที่ทุกคนพูดคุยกันมากขึ้นก็คือนางเป็นศิษย์ไต่ของซูซาคุคนปัจจุบันและเป็นผู้ท้าชิงซูซาคุคนถัดไป เมื่อนางปรากฏตัวนางได้รับความสนใจจากชาแมน7ใบไม้หลายคนรวมไปถึงชาแมน8ใบไม้คนหนึ่งด้วยซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายทำให้ชื่อเสียงของนางทะยานขึ้นราวกับจรวด มีอีกเรื่องราวหนึ่งของนางทำให้ทุกคนสนใจข่าวลือได้เล่าว่านางเป็นคนดีและจิตใจยังบริสุทธิ์ นางไม่เคยสังหารคนมาก่อนในชีวิตแม้ตอนที่นางต่อสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะ นางเพียงแค่จับตัวพวกเขาไว้และไม่ได้สังหารด้วยลักษณะที่ดีทั้งหมดนี้นางจึงได้รับความสนใจจากทุกคนโดยธรรมชาติตอนที่นางปรากฏตัวเหล่าเซียนโดยรอบทั้งหมดต่างปฏิบัติตามคำสั่งของนางด้วยความนอบน้อม แม้กระทั่งในการต่อสู้ซึ่งมีปลายทางใกล้จะพ่ายแพ้ตอนที่นางปรากฏตัวขึ้น เหล่าเซียนทั้งหมดในตอนนั้นฟื้นฟูกำลังใจและเอาชนะได้ด้วยการช่วยเหลือของนางสตรีคนนี้จึงถูกนับว่าเป็นหนึ่งในคู่แฝดอัจฉริยะในรุ่น อัจฉริยะอีกคนคือเฉียนเฟิงเขาเป็นชายหล่อเหลามีท่าทางอันทรงเกียรติ ระดับบ่มเพาะขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายเช่นกัน เขาไม่มีความเย่อหยิ่งจองหองเป็นคนมีศีลธรรมและสุภาพอ่อนโยน เฉียนเฟิงปรากฏตัวขึ้นในปีที่2ของการโจมตีจากเผ่าละทิ้งอมตะตอนที่ 418 พลังที่แท้จริงของธงวิญญาณล้านดวง เมื่อเฉียนเฟิงปรากฏตัวขึ้นเขาสังหารสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะที่แข็งแกร่งไปหลายคนและต่อสู้กับปรมาจารย์น้อยของเผ่าละทิ้งอมตะด้วย เรื่องทั้งหมดนี้ต่างทำให้ทั้งดาวเคราะห์ตื่นตะลึง การต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนเป็นการต่อสู้ระหว่างหัวหน้ารุ่นถัดไปของแต่ละฝ่ายแม้ว่าเฉียนเฟิงจะไม่ชนะแต่จบลงด้วยผลเสมอกันชื่อเสียงของเขาดังกระฉ่อนไปทั้งสวรรค์หลังการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นศิษย์พี่ของหลิวเหมยและเป็นศิษย์ของซูซาคุคนปัจจุบันเขาเป็นอันดับสองรองจากหลิวเหมยเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นเขายังมีอีกสถานะอีกอย่างหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจจากทุกคนเขาเป็นลูกหลานของซูซาคุรุ่นก่อนหน้านี้เฉียนเฟิงเป็นเสมือนดวงจันทราที่เจิดจรัสในการต่อสู้กับเผ่าละทิ้งอมตะ ท้ายที่สุดเขาทำข้อตกลงกับปรมาจารย์น้อยของเผ่าละทิ้งอมตะ แคว้นซูซาคุยกแคว้นระดับ3ทั้งหมดให้เพื่อให้เผ่าละทิ้งอมตะเลื่อนการโจมตีออกไป ดวงตาของตุ้นเทียนสว่างวาบขณะจ้องไปยังก้อนเมฆยักษ์ที่กำลังเข้ามาจากระยะไกลเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำเผ่าละทิ้งอมตะเริ่มการโจมตีครั้งที่สอง ซึ่งหนิวข้ารู้สึกได้ว่ามีชาแมนที่แข็งแกร่งเทียบเท่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางอยู่ภายในก้อนเมฆดำนั้นด้วย ข้าไม่รู้ว่าจะมีเซียนขั้นเทวะหรือไม่จงนำธงวิญญาณรองออกมาและเราจะเข้าไปหามัน หวังหลินมองก้อนเมฆดำด้วยท่าทางสงบนิ่งเขายื่นมือออกไปทำให้ธงวิญญาณ1 ล้านดวงผืนย่อยปรากฏขึ้น หลังคว้ามันไว้สายหมอกสีดำหลุดออกมาและห่อหุ้มรอบหวังหลินตุ้นเทียนนำธงวิญญาณ1 ล้านดวงออกมาเช่นกันเพียงสะบัดหนึ่งครั้งห่อหุ้มไว้ในสายหมอกดำและพุ่งเข้าไปหาก้อนเมฆดำพร้อมกับหวังหลินขณะเดินทางไปทั้งสองห้อมล้อมด้วยคลื่นเสียงอัดกระแทกและเสียงครวญครางของเหล่าดวงวิญญาณคลื่นเสียงคำรามออกมาจากก้อนเมฆดำพร้อมกันนั้นชนเผ่าละทิ้งอมตะพุ่งออกมาจำนวนมากโดยทันที จังหวะนั้นตุ้นเทียนและหวังหลินพุ่งตรงเข้าไปในก้อนเมฆดำ ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะโจมตีเสียงตะโกนดังขึ้นจากภายในก้อนเมฆดำและเหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะหยุดลงพร้อมกับเปิดทางให้ชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมสูงสักไร้รอยสักบนร่างกายพลันเดินออกมาจากก้อนเมฆดำ ชายชราหลังค่อมติดตามมาด้านข้างใบหน้ามืดมัวและกระแอมเป็นพักๆหวังหลินจดจำชายชราคนนี้ได้ทันที เนื่องจากเป็นคนที่ไล่ตามเขาเข้าไปในรอยแยกอวกาศและถูกขังทิ้งไว้ข้างในแรงอาฆาตระหว่างทั้งสองคนมีมากมายหากเขาจำหวังหลินได้คงไม่ยอมยกเลิกจนกว่าจะตายแต่ว่าหวังหลินสวมหมวกฟางและถูกหุ้มไว้ในธงวิญญาณดังนั้นเขาจึงไม่อาจจำแนกออก สำนักหลอมวิญญาณชายวัยกลางคนกระซิบขึ้นดวงตาสว่างวาบ เขาเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและขัดขวางตุ้นเทียนและหวังหลินเจ้าทั้งสองจากสำนักหลอมวิญญาณอยู่ที่นี่ชายวัยกลางคนยิ้มและโบกสะบัดแขน ตุ้มเกิดเสียงดังสนั่นเพียงแค่คลื่นธรรมดาพลังล่องหนสายหนึ่งปรากฏขึ้นและขังตุ้นเทียนกับหวังหลินไว้ราวกับอยู่ในกรง สีหน้าหวังหลินเปลี่ยนไปเล็กน้อยภายในพลังล่องหนเขาสัมผัสอันตรายอันแข็งแกร่งได้ทันทีชาแมนก้าวใบไม้เสียงตุ้นเทียนออกมาจากข้างในธงวิญญาณ อย่างไรก็ตามธงวิญญาณรอบตัวตุ้นเทียนปลดปล่อยดวงวิญญาณนับไม่ถ้วน และวิญญาณหลักม่วงทองทั้ง13ดวงปลดปล่อยออกมาราวกับเทพเจ้า ตุ้นเทียนตะโกนโจมตีดวงวิญญาณแปรเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งพร้อมกับพุ่งออกไปทุกทิศทาง โดยเฉพาะวิญญาณขั้นแปลงวิญญาณของจริงทั้ง13ดวง เหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะทั้งหมดที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าขั้นแปลงวิญญาณจะตายในทันที เพียงถูกวิญญาณ13ดวงสัมผัสชายวัยกลางคนขมวดคิ้วแน่นเขาเพิ่งบรรลุขั้นก้าวใบไม้ดังนั้นจึงมีพลังเทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะระดับต้น ทว่าเขาไม่เคยเห็นพลังอำนาจอันน่าหวาดกลัวของธงวิญญาณ1 ล้านดวงมาก่อน เขาเพียงแค่อ่านเรื่องราวในบันทึกสงครามเมื่อหลายหมื่นปีก่อนเท่านั้น และรู้ได้ว่ามันเป็นอาวุโสที่สังหารชนเผ่าละทิ้งอมตะไปจำนวนมากที่สุด ตอนนี้เมื่อเห็นมันแล้วใบหน้าจึงมืดมัวเขาโบกแขนทำให้ก้อนเมฆดำถดถอยกลับไป เหล่าสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะที่อยู่ในก้อนเมฆพลันเปิดออกห่างตุ้นเทียนหัวเราะและพาหวังหลินพุ่งออกไปจากก้อนเมฆดำออกไปไกล มู่เย่เจ้าพาสมาชิกเผ่าไปพบกับปรมาจารย์น้อยข้าจะไปทดสอบพลังของธงวิญญาณ1 ล้านดวง ชายวัยกลางคนออกคำสั่งก่อนจะไล่ตามหลังตุ้นเทียนไป ชายชราหลังค่อมพยักหน้าและนำสมาชิกเผ่ากลับกลายเป็นก้อนเมฆดำ เมื่อเสร็จสิ้นจึงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไป ตุ้นเทียนเหาะเหินจากนั้นหยุดชะงักทันทีชาแมนก้าวใบไม้กำลังตามเรามา ซึ่งหนิวจงมองดูให้เต็มตาว่าทำไมเซียนขั้นเทวะถึงได้กลัวธงวิญญาณ1 ล้านดวง เมื่อพูดจบเขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะ สายรุ้งโค้งข้ามผ่านท้องห้าและมาถึงเบื้องหน้าเขาปรากฏตัวเป็นชายวัยกลางคน ตุ้นเทียนไม่เสียเวลาพูดฝ่ามือสร้างผนึกและพ่นโลหิตออก13 วิญญาณหลักและวิญญาณ500 ล้านดวงจงปรากฏ ท้องฟ้ามืดลงทันทีทันใดราวกับท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยบางสิ่งบางอย่างและพื้นดินแปรเปลี่ยนเป็นนรก เสียงร้องไห้ครวญรางจากเหล่าดวงวิญญาณจำนวนไร้ที่สิ้นสุดเริ่มดังก้องรอบตัวพวกเขา เหล่าดวงวิญญาณลอยออกมาจากธงวิญญาณทีละตัวปกคลุมไปทั้งพื้นที่ วิญญาณม่วงทองจดจ้องชายวัยกลางคนที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้น จงดูให้ดีนี่คือวิธีการใช้ธงวิญญาณที่ถูกต้องค่ายกล13วิญญาณ ตุ้นเทียนตะโกนพร้อมกับสายหมอกรอบตัวเขาเปลี่ยนกลับเป็นธงสูง30ฟุตจากนั้นโบกสะบัด ดวงวิญญาณ500ล้านดวงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างลึกลับรอบวิญญาณหลักทั้ง13ดวง และสร้างเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ล้อมรอบหวังหลินตุ้นเทียนและชายวัยกลางคน แม้หวังหลินจะเข้าใจเรื่องค่ายกลเขามองมันออกได้เล็กน้อยและไม่สามารถรู้รายละเอียดเชิงลึกได้ หลอมวิญญาณตุ้นเทียนตะโกนพร้อมยื่นมือออกไป ค่ายกลสั่นเทาขณะเดียวกันดวงวิญญาณทั้งหมดส่งเสียงแบบเดียวกันน้ำเสียงราวกับค่ายมนต์คาถา หลังจากนั้นไม่นานรัศมีสีดำพวยพุ่งออกมาท่ามกลางเหล่าดวงวิญญาณก่อเกิดเป็นแขนยักษ์หนึ่งข้าง แขนยักษ์ข้างนี้ทำสิ่งเดียวกับที่ตุ้นเทียนกำลังทำอยู่ราวเป็นร่างอวตารของเขา ขณะที่ตุ้นเทียนยื่นมือออกไปร่างสีขาวปรากฏตัวล้อมรอบชายวัยกลางคน มันเป็นวิญญาณของเขาเองซึ่งขณะนั้นมือยักษ์คล้อยต่ำลงมา ดวงตาชายวัยกลางคนสว่างวาบเขาไม่ได้ใช้สมบัติอันใดขณะชี้กลางอากาศและเอ่ยขึ้นมาคำเดียวหยุด เสียงดังปังมือยักษ์หยุดกึกทันทีไร้การเคลื่อนไหว ชายวัยกลางคนยื่นแขนตัวเองออกมาและลำแสงห้าสีแตกต่างกันรวบรวมในฝ่ามือ หม้อน้ำลำแสงทั้งห้าแตกกระจายก่อเกิดเป็นหม้อน้ำห้าชิ้นรอบตัวเขา จากนั้นพึมพำหลอมหม้อน้ำขนาดใหญ่ทั้งห้าสั่นเทาพร้อมกับรอยสักประหลาดปรากฏรอบพวกมันรอยสักกระพริบที่หมุนไปรอบๆหมโอ้น้ำหม้อน้ำใหญ่ทั้งห้าชิ้นสร้างวังวนห้าจุดข้างในค่ายกล กลิ่นอายโบราณพวยพุ่งอยู่เต็มค่ายกลจากนั้นเหล่าวิญญาณบางส่วนถูกดึงเข้าไปในวังวนพวกนั้น สีหน้าท่าทางของตุ้นเทียนสงบนิ่งขณะเอ่ยขึ้นเจ้าเป็นชาแมนก้าวใบไม้จริงๆและเจ้าพอมีวิชาอยู่บ้าง เหล่าวิญญาณหลักทั้ง13รวมตัว ค่ายกลเปลี่ยนอีกครั้งทันทีขณะที่ดวงวิญญาณ500ล้านดวงรวบรวมไปทางวิญญาณหลัก13ดวง จากนั้นวิญญาณหลักเหล่านั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น วิญญาณ500ล้านดวงรวมเข้ากับวิญญาณหลัก13ดวงส่งพลังให้แก่เซียนขั้นแปลงวิญญาณแต่ละคน รวมถึงยังมีพลังปราณสวรรค์อยู่ในร่างกายด้วย ครั้งนี้ในที่สุดใบหน้าชายวัยกลางคนก็เปลี่ยนไป ตุ้นเทียนเอ่ยขึ้นด้วยสายตาเย็นเฉียบมันยังไม่จบวิญญาณหลัก13ดวงรวมเป็นหนึ่ง วิญญาณหลักทั้ง13ดวงพลันเคลื่อนไหวเกิดเป็นภาพติดตานับไม่ถ้วน เมื่อภาพติดตาหายไปวิญญาณจึงรวมกลายเป็นหนึ่ง ดวงวิญญาณทั้ง500ล้านดวงและวิญญาณหลัก13ดวงกลายเป็นวิญญาณดวงเดียว เมื่อวิญญาณดวงนี้ปรากฏขึ้นท้องฟ้าพลันเปลี่ยนสี ขั้นเทวะชายวัยกลางคนสูดหายใจอันหนาวเหน็บวิญญาณหลักทั้งหมดในธงวิญญาณ1ล้านดวงคือเหล่าบรรพชนขั้นแปลงวิญญาณของสำนักหลอมวิญญาณ หนึ่งความเสียใจเดียวที่ทั้งหมดมีนั่นก็คือไม่อาจบรรลุขั้นเทวะได้ พวกเขาไม่สามารถทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตและแรงปรารถนานี้เติบโตรุนแรงขึ้นแม้แต่ในความตายของพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วแรงปรารถนาของดวงวิญญาณทั้งหมดทำให้พวกเขาหลอมรวมกันสร้างพลังอำนาจที่เทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะได้ นี่ยังไม่ใช่พลังเต็มที่ของธงวิญญาณ1ล้านดวงมันเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น พลังนี้เพียงพอจะต่อสู้ต้านทานเหล่าเซียนขั้นเทวะระดับต้นได้ แต่ไม่อาจเทียบได้กับเซียนเทวะระดับปลายเช่นเดียวกับซูซาคุคนปัจจุบัน สิ่งที่ซูซาคุคนปัจจุบันหวาดกลัวจริงๆก็คือพลังของวิญญาณหลักทั้งหมด36ดวงโดยเฉพาะดวงที่4ตุ้นเทียนจ้องชายวัยกลางคนและเอ่ยเยือกเย็นไปซะวันนี้ข้าจะไม่สังหารเจ้า สำนักหลอมวิญญาณของข้าจะไม่เข้าร่วมสงครามระหว่างพวกเจ้ากับแคว้นซูซาคุ สีหน้าชายวัยกลางคนมืดมัวอย่างมากและความโกรธในใจปะทุขึ้น ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาแล้วหากตุ้นเทียนไม่มีธงวิญญาณผืนนี้เขาสามารถสังหารตุ้นเทียนได้ง่ายๆไปแล้ว เขาจ้องตุ้นเทียนพร้อมกับครุ่นคิดหลังจากนั้นเอ่ยขึ้นพลังเพียงแค่นี้ไม่เพียงพอจะคุกคามข้าได้ แต่ธงวิญญาณ1ล้านดวงจะมีพลังแค่นี้ได้อย่างไรกันเล่า ตุ้นเทียนหัวเราะขณะดวงตาส่องสว่างและเอ่ยขึ้น10ดวงวิญญาณหลักจงปรากฏ เขาโบกธงวิญญาณในมือและจากนั้นวิญญาณหลักขั้นแปลงวิญญาณอีก10ดวงลอยออกมา คราวนี้ชายวัยกลางคนยิ้มอย่างขมขื่น ตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเผ่าของเขาถึงหวาดกลัวธงวิญญาณ1ล้านดวงกันนัก ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นเมื่อสำนักหลอมวิญญาณจะไม่เข้าร่วมในสงครามเช่นนั้นข้าจะพูดกับเผ่าของข้า และสัญญาว่าเราจะไม่ก้าวย่างเข้าไปในสำนักหลอมวิญญาณแม้แต่เพียงก้าวเดียว สิ้นคำเขาคำนับฝ่ามือให้กับตุ้นเทียนและจากไปอย่างระมัดระวัง ตุ้นเทียนโบกธงวิญญาณเพื่อรับเหล่าวิญญาณทั้งหมดและจากไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับหวังหลินธงวิญญาณ1 ล้านดวงหลังเป็นพยานเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยแรงกระตุ้น โลกช่างกว้างใหญ่และเมื่อมีธงนั้นเขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ